สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ ผมอีกครั้งเนาะก็คือเรามาอยู่กับเจ้าเมกาโลดอนนะครับผมกับลุงโทมัสนะครับซึ่งวันนี้เจ้าเมกาโลดอนกับลุงโทมัสวันนี้นะครับจะพาเราไป หานี่เลยครับผมท่านผู้ชมคงรู้อยู่แล้วเนาะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเป็น skin ของปืน flare gun นะครับที่มันเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายๆแต่ว่ามันเป็นถามว่าทำไมถึงมานะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิว skin flare gun นั่นเองนะครับซึ่ง flare gun อันนี้จะชื่อว่า Fireworks Flare Gun Skin นั่นเองนะครับผมซึ่งหน้าตาของมันนะครับรูปร่างหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่นะครับผม Fireworks Flare Gun Skin นะครับเวลาเราใส่เราก็แค่กดค้าง แล้วก็ลากไปที่ปืนได้เลยนะซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการลองใช้ไปแล้ว1นัดนะครับก็คือมือลั่นอะไรฮะแต่ถามว่าอ้าวพี่ครับแล้วอย่างนี้มันจะหาจากไหนล่ะครับเอามีเจ้าฉลามมาข้างล่างฮะช่างมัน วันนี้อ้าวแล้วเราจะหาจากไอ้ flare gun เนี่ยเราหาได้ยังไง ก็คือ1เลยฮะเราจะต้องไปฆ่า3ตัวนี้ฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับผมนี่เลยนะครับผมซึ่งเป็น3ตัวก็จะเป็นเจ้ามูซาซอนะครับมูซาซอรัสนะครับแล้วก็เจ้าเป็นเจ้าเนสซี่นะครับผมขอเรียกเจ้าเนสซี่เนาะและตัวสุดท้ายนะครับเป็นสไปโนซอรัสแต่ ตัวที่หาง่ายที่สุดคือเจ้าเนสซี่ฮะนี่ฮะลักษณะของเจ้าเนสซี่นะครับจะเป็นตัวยาวๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งคอเขาจะยาวลำตัวเขาจะคล้ายๆกับเจ้ามูซาซอรัสแต่ว่าตัวเขาจะ ค่อนข้างจะกระทัดรัดและเล็กกว่ามากๆเลยฮะอ่ะนี่คือเจ้าเนซี่นะครับผมซึ่งผมไปหาเขามาก่อนแล้วนะฮะนี่ฮะการโจมตีของเขาคือใช้ปากกัดนะครับซึ่งไอ้ลูกอันนี้ไม่ใช่ลูกสมุนนะแต่คือมันเป็นโจทย์ของเราฮะ <laughs> โอเคครับผมซึ่งหาจาก3ตัวนี้นะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าท่านผู้ชมจะต้องฆ่าตัวเจ้าเนสซี่นะครับเพราะว่าเจ้าเนสซี่เนี่ย มันเป็นตัวที่ drop Firework Flare Gun skin ได้ดีที่สุดนะเพราะว่าถามว่าทำไมถึงเป็นตัวนี้ล่ะทั้งที่ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนี่ใช่ครับตัวอื่นก็ได้แต่ว่าผมเคยไปฆ่าโมซาซอร์กับสไปโนและมันค่อนข้างที่จะ drop ช้ามากคือไม่ได้ช้านี่พูดผิด มันค่อนข้างที่จะ drop ให้แบบว่าโอกาสการ drop เมื่อวัดกับเจ้าเนสซี่เนสซี่จะ drop ได้ดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตฆ่าเนสซี่เลยกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะตัวมันจะ ค่อนข้างที่จะไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะตอนนี้นะครับผมจะให้ดูที่กระเป๋าก่อนกระเป๋าของเจ้าเมกาโลดอนผมอยู่ทางขวามือนะซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ขวามือของผมเนี่ยนะครับผมไม่มีเจ้า flare gun skin นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจริงๆแล้วเนสซี่จะอยู่เป็นคู่นะแต่ผมงงว่าทำไม วันนี้มันมาตัวเดียวผมงงนะเนี่ย อ่ะโอเค อ๋อมีเมกะโลดอนมาอีกเราเปิดก่อนได้เปรียบฮะเปิดก่อนได้เปรียบเสมอ เปิดก่อนได้เปรียบเสมอมาดิมาครับผม เราเลือดเหลืออีกเยอะเราเลือดอีกเยอะฮะ แต่วันนี้เราจะแค่มาลองวิธีผมแค่จะพามาหาเฉยๆนะซึ่งการพามาหาของผมก็คือจะฆ่าเจ้าเนสซี่ตัวเดียวพอนะครับผม โอเค ฆ่าได้แล้วทีนี้ skin มันอยู่ไหนล่ะได้หรือยังยังไม่ได้นะเราจะต้องเหมือนจะต้องไปหั่นศพเขาด้วยป่ะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวดูก่อนนะใช่หรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่เหรอ ได้หรือเปล่ายังไม่ได้ท่านผู้ชมจริงๆแล้วมันอยู่ในนี้นะทุกคนจริงๆแล้วมันอยู่ในนี้จริงๆนะครับ อ่ะโอเคงั้นเราจะหาต่อไปฮะจนกว่าจะเจอแล้วกันแต่จริงๆแล้วคือมันอยู่ในตัวเนสซี่กับมูซาซอนะแล้วก็จะเป็นตัวของสไปโนซอรัสนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เจอเลยฮะ วันนี้ไม่เจอเลยฮะอุ้ยเราไม่อยากสู้กับปลาไหลไฟฟ้าทุกคนปะ เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่มี จริงๆนะจุดนี้จะต้องมีแล้วนะเดี๋ยว ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมยังไม่ได้เลยนะคนแต่ว่าผมมี flare gun skin เยอะมากแล้วนะในตัวมูซาซอผมก็ยังมีอีกนะครับ โอ้ยไอ้นี่ก็กัดจังเลย อ่ะโอเคเราจะว่ายไปเรื่อยๆถ้าไม่เจอแล้วผมคง เขาเรียกนะผมคง ไปตัดภาพนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ว่ายไปว่ายมาแล้วไม่เจอก็คงต้องตัดภาพแล้วก็ ไปหาอีกตัวหนึ่งให้เจอให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลาให้ท่านผู้ชม มานั่งหาตามผมเนาะเพราะถ้าเกิดนั่งหาตามนี่มันอาจจะยากนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหาตัดภาพไปตอนหาเจอเลยอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับอู้ หมดแรงเหรอโอ้โห ผมบอกเลยว่าเรียบร้อยฮะกระจุยแหละปลาไหลไฟฟ้าด้วยโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหผมโดน โอ้โหเขาชลมุนผมไม่เคยลงมาฟันอะไรกับปลาพวกนี้เลยเนี่ย โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห ไม่รู้แหละฟาดใครไปบ้างไม่รู้แหละตอนนี้นัวจัด นัวจัดนัวจัด นัวจัดครับผม โอเคโอ้โห โอ้ยฟันโลมาโลมานี่ไม่น่ามายุ่งนะเวลามี ไม่น่ามายุ่งเลยอะ โอเค เราไม่เจอเลยทุกคนเราทำไงดี อ้าว อะไรทำไมผมไม่เจอตัวอ๋ออยู่ข้างบน ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตว่าเอ้าเจอปลาหมึก โอ้โหโคตรแย่เดี๋ยวอะไรเนี่ย timing อะไรเนี่ย ทุกคน timing เจอปลาหมึกยักษ์เดี๋ยว อันนี้อะไรหนักวะ ทุกคนอันไหนหนัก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 พวกนี้เหรอ โอ้ยเราเจอปลาหมึกยักษ์นี่นะ เรียบร้อยผมโดนแล้วอุ้ยทำไมมันมาโจมตี โอ้แย่แล้วเดี๋ยวเจ้าปลาหมึกหูยเราเร็ว5ด้วย เร็ว5เยอะเยอะซะด้วยเอาดิมาเรียบร้อยฮะตุยลงไปโอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเจอปลาหมึกยักษ์อีกดีนะที่ด่าผมแรง โอ้อะไรวะเนี่ย ได้อะไรมาจากโอ้โหได้เยอะจัด ได้แซลมอนจากการฆ่าปลาหมึกฮะฆ่าปลาหมึกก็ไม่ได้อะไรเลยเหรอทุกคน จริงๆฆ่าปลาหมึกมันจะต้องได้นั่นดิเนาะแก๊สเดี๋ยวผมพามาหาดีกว่านะครับโอ้โหแล้วเจ้าปลาหมึกยักษ์มาเวลานี้ คืออะไรครับเนี่ยงงไปหมด ผมขออนุญาตทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะครับ Anchor Gel ก็ทิ้งเนาะ โอเคโหยเกือบตุย ไม่ได้อะไรมาเลยเหรอโอ้โห แล้วดันมาเจอกับเจ้าปลาหมึกยักษ์เวลานี้ด้วยนะคือผมไม่ได้ต้องการหาแต่พอเวลาหานี่มันไม่เคยเจอเลยนะ เนี่ยบางคนนี่อยากหาปลาหมึกยักษ์ยังเลยพี่ครับปลาหมึกยักษ์อยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม ดีไม่ดีเดี๋ยวว่าไปว่ามาเจอไอ้นี่อีกอัลฟามูซาซอนี่โอ้โห เอาเรื่องเลยนะถ้ามันมาคงไม่มามั้งเพราะว่า ด้วยความที่ว่า อัลฟามูซาซอเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยอยู่ใกล้ๆกับปลาหมึกเท่าไหร่นะ ผมคิดว่านะไม่น่ามาหรอก โอเคไม่มาแล้วถ้าเกิดว่ามาตรงนี้ไม่เจอก็คือไม่เจอแล้วฮะโอ้ยมันมาอีกแล้ว แล้วทำไมปลาไหลไฟฟ้ามันเยอะจังวะโอ้โหสองตัว สองตัวหรือตัวเดียวสองตัวโอเคสวย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผม อันนี้เลยแล้วกันนะครับผมเจอเนสซี่อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวไปเคลียร์ของด้วยเนาะโอเคครับไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไป save มานะครับผมก็ไปเจอมา2ตัวแต่ประเด็นคือ มันอยู่ใน <laughs> คือผมยังไม่อยากรู้เพราะว่ายังไม่ได้เปิดคลิปและอีกอย่างหนึ่งคือ มันเขาเรียกเลยนะผมก็ตัดภาพมาตรงนี้แล้วผมก็แบบคลิปหลุดแล้วก็แบบว่าพอเข้ามาอีกทีนึงคืออ้าวโอ้โหอยู่ในดงแบบดงดูดิเมกะโลดอนอีก 4-5 ตัวปะนะอีกกี่ตัวปะนะ ดูดิโอ้โหโคตรเยอะแล้วทุกคนแบบแล้วพยายามจะลากไอ้2ตัวนี้เนสซี่ออกมาไงเพราะว่าเนสซี่ที่ผมบอกนะครับส่วนมากมันจะอยู่เป็นคู่ถูกไหม ซึ่งเนี่ยผมมาเจอมันตรงนี้แต่ประเด็นคือ ผมรีไงผมกด Tiny Save รีแต่ว่ามันมีเมกะโลดอนแล้วดูไปไหลไฟฟ้าตรงนี้ยังไม่ออกไปอีกโอ้โหนึกว่าออกไปแล้ว คือผมไม่รู้แล้วตอนนี้ผมควรทำยังไงดีเอาเป็นว่าผมทิ้งของไปหมดแล้วแล้วก็มี flare gun เอ้ย อัลฟามูซาซออีก อะไรวะเนี่ยโอ้ยเราไปวันนี้ผมเจออะไรวะเนี่ยทุกคนอัลฟามูซาซอโอ้เดี๋ยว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  ดูดิทุกคน เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้มานี่มาบวกก็ได้มาโอ้โหแล้วไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวอะทุกคนเดี๋ยว แล้วทำไมมันเจอโอ้โหแล้วเมื่อกี้ต้นคลิปเจอปลาหมึกยักษ์ โอ้โหมันมาแล้ว วิธีการสู้กับเมกาโลดอนนะครับเอ้ยอะไรมูซาอะไรวะอัลฟามูซาซอคือ อะไรนะว่ายขึ้นที่สูงให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ตามเรามาเนาะใช่ปะโอเค เนซี่มันเป็นสัตว์น้ำลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลฟามูซาซอหรือ ไม่ใช่อัลฟาเนาะเขาเรียกอะไรมูซาซอมันเป็นสัตว์น้ำลึกแล้วตัวของเนซี่ก็เป็นสัตว์น้ำลึกนะครับมันก็จะไปออกไปเองยกเว้นในปลาไหลเนี่ยอะ โอ้ยยกเว้นในปลาไหลเนี่ยไอปลาไหลพวกนี้เนี่ยปลาไหลสี่ตัวโอ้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 โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยผมโดนอีกแล้ว เดี๋ยว โคตรเหนื่อย เดี๋ยวคือเอาทีละตัว ถ้าจะเนซี่ก็เนซี่มาแต่ไม่เอามูซาซอ อ่ะโอเค ตอนนี้มันห่างกันแล้ว มาเนซี่ ผมต้องลงไปช่วยนะถ้าผมไม่ลงไปช่วยผมจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวลูกเมกาโลดอนผมไม่ไหวอะโอเคผมมี flare skin อยู่แล้ว4ตัวนะให้ท่านผู้ชมจำไว้นะครับเดี๋ยวไอ้มูซาซอเนี่ยมาเคลียร์กันอ่ะ เอ้า ทำไมผมไม่ได้วะมันต้องเปิดเอาเหรออ๋อนี่ต้องเปิดเอา ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้ต้องเปิดเอาเองเหรอ มันไม่มีกระเป๋าเหรอ อีกตัวหนึ่งผมหั่นซากไปแล้วว่าทำไงดีอะ ไม่เป็นไรครับอ๋อมันก็คือเวลาฆ่าเสร็จแล้วห้ามไอ้นี่นะครับห้ามฆ่าตายเนาะต้องกดเอาแบบว่ากดแบบว่าให้ไปเปิดในตัวเอานะโอเคผมรู้แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ใส่ skin ไปฮะเอาไม่ได้ใส่หรอ ใส่แล้วนะฮะ1ใช่ปะ มันใส่ยังอ่ะ เอ้า ใส่ยังทุกคน ทำไมมันใส่ไม่ได้อ่ะ อ๋อใส่ไปแล้วผมใส่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วเหรอ อ๋อโอเคอันไหนที่ใส่แล้วมันจะถืออ๋อโอเคผมไม่จำเป็นต้องเอา flare gun ขึ้นมาผมก็แค่เอา flare gun ตรงนี้กดไป1อันฮะแล้วมันก็จะกลายเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเราใส่ไปอีกนะทุกคนอ๋อ ปึ๊บ ถือว่าเป็นนะครับถือว่ายังก็ถือว่าเป็นแล้วนะโอเคเข้าใจง่าย นี่ฮะมันก็จะมี1นัด แล้วเราก็ยิงฮะเอายิงในน้ำไม่ได้ลืม เอาแล้วมีกระโดดของผมไปไหนนั่นเหรอมานี่เร็ว โอเคไหนๆก็เจอแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาล่ามูซาซอไปด้วยเลยนะครับผมบอกเลยเนาะว่ามูซาซอก็ให้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลฟามูซาซอหรือ มูซาซอธรรมดานะครับมันก็ให้เหมือนกันนะตัว skin flare gun นะวันนี้ก็มาเลยมา เนสซี่มาแล้ว1ตัวเดี๋ยวผมจะล่ามูซาซอให้ด้วยนะฮะอ่ะ โอเค อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกมากเดี๋ยวโอ้โหมูซาซอสีขาวโคตรสวยอะ คือวันอะไรวะเนี่ยวันนี้เจอแต่อะไรหนักๆเนาะ เฮ้ยผมฟันมันไม่ได้นะเนี่ย แย่แล้วมันไม่สู้ใกล้ๆผมเลยว่ะ อุ้ยมันไม่สู้ใกล้ๆผมเลยอะ เฮ้ยโอ้โหแล้ววันนี้โคตรกระตุกอะทุกคนเพราะว่ามันอุ้ยแต่สีมันสวยว่ะทุกคนมันสีมันสวยมากอะ โอ้ยไอ้พวกนี้ก็ยุ่งจริงๆเลย เอาละผมฟันฟรีโอ้โหไม่ได้ฟันเลยอะ เอาดิเอาดิโดนโดนโดนไปก่อนโดนไปก่อน โดนไปก่อนโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยผมฟันไม่ได้เรื่องเลยผมไม่ทันมันไงมาดิเอามา มา มา อุ้ยอุ้ยชุดแตกชุดแตกครับผมแย่แล้วผมไม่มี โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออกซิเจนผมมาทุกคน โอเคผมต้องทำยังไงวะผมต้องวิ่งโอ้โหผมไม่ไหววะทุกคนออกซิเจนผมไม่มี มาดิ มาผมต้องไหววะโอ้ไม่ไหวทุกคนออกซิเจนผมจะหมดก่อนแน่ ไออัลฟาบูซาซอ ขอฟันหน่อยเฮ้ยแล้วผมไม่ไหววะ ถ้าผมปล่อยลูกผมไว้คนเดียวตรงนี้ได้ไหม ลูกปล่อยตัวไอเมกาโลดอนไว้คนเดียวได้ไหมมันจะไหวไหมทุกคนทุกคนว่ามันไหวไหม อ๋อ เราจะทำยังไงดี คือเราต้องกด passive เหรอ passive แล้ว passive แล้วโอเคโอเคกลับมาก่อนกลับมาก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหมายถึงผมเนี่ยไม่ไหว อย่ากัด อย่ากัดผมอย่ากัดผม ปอดจะแตกแล้ว เออ โอ้โห ปอดเกือบแตกทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมมานอกรอบกับมันดีกว่า ท่านผู้ชมอดดูเลยอ่ะผมก็อยากฆ่าอะไรแหละนะแต่ว่าเหมือนเมกาโลดอนผมจะไม่ไหวแล้ว เอามูซาซอผมมาไหม เราไปเอามูซาซอเรามาไหม เปิดศึกเลยไง เดี๋ยวผมไปเอามูซาซอผมมาดีกว่า ผมต้องล้างแค้นแล้วผมต้องไปเอาชุดเกราะด้วยแล้วก็ไม่มีเท้าผมไม่ได้มีเท้ากบว่ะ ท่านผู้ชมอยากจะดูอะไรระหว่างรีวิว flare gun เฉยๆกับต้องล่ามูซาซอก่อน ท่านผู้ชมบอกว่าก็คงเป็นอัลฟามูซาซอแหละพี่ มันมาขนาดนี้แต่ว่าสีมันสวยครับผมเจอแต่สีดำๆเนาะ ผมเจอแต่สีดำๆอ่ะทุกคนเนี่ยแต่ว่าอัลฟามูซาซอนี่ผมเจอแต่สีดำๆนะ แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบมันมีสีขาวด้วยเว้ยแปลว่ามูซาซอธรรมดาก็มีสิทธิ์ที่เป็นสีขาวปะ โดยที่แบบไม่ย้อมนะไม่ใช่ทำสีเองนะหมายถึงแบบ เราเขาเรียกอะไรอ่ะเราต้องทำเองอ่ะเอ้ยเราพูดผิดเราไม่ต้องทำเองอ่ะมันจะมีสีธรรมชาติสีขาวให้เราปะวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอเคพักไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ผมก็จะตุยแล้วนี่หว่า ผมก็เกือบตุยเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอเค คงต้องนอกรอบแล้วว่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่า ในรอบนี้คือเราไม่ไหว ผมว่าเราไม่ไหวแน่ๆ ผมมีเท้ากบไหมอ่ะไม่มีเท้ากบด้วยโอ้โห แย่จะบง ในนี้มีเท้ากบไหมเอ่ยไม่มี โอเคไม่เป็นไรงั้นแปลว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิว skin flare gun ก่อนละกันเดี๋ยวผมไปนอกรอบเดี๋ยวท้ายคลิปใครดูจบท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะไปสู้กับมันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปรีวิวสักครู่หนึ่งเนี่ยผมขออนุญาตตัดภาพแล้วก็เตรียมของอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคครับไปกันเลยเอ้าแล้วใครมานะ เอาบวกกันไม่ยั้งเลยไหมเอา โอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะท่านผู้ชมผมต้องกล่าวไว้ก่อนว่าแถวนี้มันเป็นวันหยุดนะครับอาจจะมีการเปิดเพลงคาราโอเกะอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมพยายามพูดให้ดังที่สุดแล้วกันเท่าที่จะฟังได้นะครับแต่ว่า เรามาเข้าเรื่องของเราก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือเป็นชนิดของ flare gun ธรรมดานะครับซึ่ง flare gun ธรรมดาเนี่ยนะครับผมรูปของเขานะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะซึ่ง มันก็คล้ายๆกับตัวของปืนที่ใส่ skin แล้วนะแต่ถ้าเกิด flare gun ธรรมดาเนี่ยเราดูที่เลข7ผมนะจะเขียนเป็น flare gun แล้วคูณ7นะครับซึ่งอันนี้นะครับเป็น flare gun คูณ7นะซึ่งคูณ7คือจะมีทั้งหมด7นัดนะครับในนี้เนาะแต่ว่าจะเป็น skin ไฟแบบนี้นะอันนี้คือท่านผู้ชมอาจจะแสบตานิดนึงนะใครดูตอนกลางคืนก็ระวังแสบตานะครับเพราะว่ามันจะเป็นแสงไฟเนาะเดี๋ยวผมลูกแรกผมจะยิงด้วยขึ้นฟ้าไปก่อนนะ โอเคผมหลบให้แล้วจะได้ไม่แสบตามากนะครับโอเคครับผมจะเห็นได้ว่า flare gun ธรรมดามันเหมือนเป็นพลุเห็นไหม นี่ฮะมันก็เหมือนกระจายเป็นพลุธรรมดานะครับแบบนี้เลยนะครับมันก็จะ ค้างนานอยู่ทุกคน โอเคเหมือนแบบไฟเฮ้ยมันกำลังจะตกลงมาปะเนี่ย อ๋อมันกำลังจะตกลงมาเหรออ๋อมันจะตกลงมาข้างล่างโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนนี้แล้วกัน มันจะย้อยตกลงมานั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ตกโอ้ยมันใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะตกลงพื้นนะครับกว่าจุดสูงสุดแล้วก็ลงมาโอ้ยสว่างมากทุกคน โอ้ยแสบตาเลยว่ะผมยังแสบตาทุกคนดูดิ โอเคนะครับมันตกอยู่ตรงนั้นนะคือหมดแล้วนะครับอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันมืดมากๆล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ผมขออนุญาตปรับเป็นโหมดผมขออนุญาตใช้ God Mode นะเพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับผมขออนุญาตเป็นตอนกลางคืนแบบมืดๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมจะตอนนี้คือผมมองไม่เห็นอะไรแล้วตรงนู้นนะครับที่ผมเป้าผมเล็งอยู่นะครับมันจะมีไดโนเสาร์ของผมอยู่ตรงนู้นนะผมขออนุญาตยิงไปเลยฮะ โอ้โคตรสว่าง ทุกคนโคตรสว่างอ่ะเนี่ยแล้วก็โดนอะไรวะน่ะ เอ้าโอ้ดับเลยฮะลงน้ำคือดับเลย ยิงไปฮะ โอ้โดนประตูเหรอโดนประตูมันก็เลยตกลงน้ำเหรออ๋อแล้วก็ระเบิดด้วยแค่ โคตรเจ๋ง เดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้ผมยืนอยู่บนแท่น โอ้โหโคตรสว่างทุกคน flare gun นี่โอเคแล้วดับไปเหรอ อ๋อมันดับไปแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงขึ้นฟ้ามันก็จะสว่างแบบ เฮ้ยสว่างวะทำไปเล่นอ๋อผมเห็นอะไรตรงนั้นนะ <laughs> โอเคสว่างมากทุกคนแต่ว่า เฮ้ยผมว่ายิงบนฟ้าดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะยิงตกใส่พื้นปุ๊บมันหายเร็วมากเห็นไหมที่ยิงบนฟ้าดิยังสว่างอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมยิงตรงฟ้าตรงนู้นนะ ดูดิโคตรสว่างทุกคนสว่างมากครับผมสว่างมากจริงๆโอ้ flare gun กำลังย้อยตกลงมาฮะผม อย่าโคตรเท่เดี๋ยวเรามาดูฮะทีนี้เราจะมาใส่ skin มันลองไปโอ้โหเห็นยังเพชรโลดอนที่บินอยู่บนฟ้าแล้วดิดอกเนี้ยโอ้โห ตกลงมาแล้วเรียบร้อยฮะโอเคตรงนี้ก็จะมืดนะครับแต่ว่ามันยังไม่มืดหมดว่าตรงนี้มันยังมีอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นรอให้ตัวนี้ตกลงมาใส่น้ำก่อนน่าจะตกลงน้ำแหละผมว่าเดี๋ยวเราจะลองยิงแบบสีที่ใส่ skin แล้วนะครับผม โอเคไปเริ่มครับผม อ้าวนี่ใส่ skin จริงๆนะเนี่ยทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย ใส่ skin แล้วนะเนี่ย อ๋อ มันจะมี3สีกระจายออกมาฮะถือว่าโอเคถือว่าโอเคก็โอเคขึ้นจากการที่ไม่มีอะไรเลยระเบิดออกมาใช่ไหมระเบิดแล้วไปเกล็ดสีขาวๆมันก็มองไม่เห็นไง อ๋ออันนี้ผมลูกธรรมดาผม ขอโทษนะ <laughs> โอเค ยิงขึ้นไปโอ้เท่จัดเอาไว้บอกตำแหน่งของเราได้ด้วยนะ โอเคอ๋อถ้าเกิดยิงอันไหนแล้วอ๋อโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วถ้าเกิดยิงจากอันเดี๋ยวอันนี้ผมใส่อันนี้ผมจะถือที่มี skin นะอันนี้คือมี skin นะครับ ยิงขึ้นไป มันก็จะดับเลยทุกคนมันก็จะถือว่าเป็นการพังไปเลยนะครับ นี่เป็นไงโอเคมันก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่นะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะครับแต่ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะ มันเอาไว้ส่องตอนกลางคืนได้อะไรอย่างนี้ได้แหละแต่ว่าผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็เอาไว้บอกตำแหน่งในระยะไกลๆเวลาแบบ เพื่อนเราอยู่ไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้เราก็ยิง flare gun บอกกันแบบเท่ๆไง เราแบบตรงนี้นะครับผมหรือเป็นการยิงจุดพลุฉลองวันอะไรอย่างนี้ในเกมก็ได้นะครับมันถือว่าเท่ถือว่าเท่นะถือว่าเท่ได้เลยถือว่ารู้เรื่องนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปที่สู้กับมูซาซอแล้วกันนะครับแต่ว่าดูก่อนถ้ามูซาซอมันไม่หาย ผมก็จะสู้นะครับวันนี้ผมจะเอามูซาซอผมลงไปล่านะครับผมอ่ะโอเคครับไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในทะเลแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมเจอมูซาซออยู่แปลว่ามันยังไม่หายไปนะนี่ไง ผมจะเปิดให้มันสู้กันเองฮะไอ้สองตัวนี้นะฮะ ผมว่าผมไหวว่ะผมว่าผมไหวรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาหา flare gun กันต่อนะถึงแม้ว่าจะใช้หมดไปแล้วอ้าวแล้วมูซาซอผมไปไหนอ่ะเอาว่ายกันอยู่ว่ายกันอยู่ ไปลูกว่าไปชูมันเอาละฮะมูซาซอผม เลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้โอ้เลเวล80โอเคขอบคุณเอ้า ทำไมไม่ตีล่ะ ต้องทำไงอ่ะ ต้องทำไงวะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าอ่ะให้มันสู้กันไปแล้วกันฮะแล้วผมว่ายไม่ทันนะแบบเนี้ย แล้วชาติไหนจะฆ่าตุยอ่ะลูกเอ้ย มันก็นานนะเนี่ยเราต้องทำยังไงอ่ะช่วยมันทำได้ทำอะไรได้บ้างอ่ะเราอ่ะ ผมก็มีแค่ทางเดียวฮะเวลาเอาดาบไล่ฟันเอาฮะ เอาดิมาเรียบร้อยติดคืออย่างนี้ยังไงผมไม่รู้ผมฟันใครบ้างนะฮะ ผมฟันหมดอุ้ยใต้ท้องผมฟันนะโอเคผมอยู่ใต้ท้องเขามาดิมาเหลือ 15,000 นะทุกคน ดาบผมแรงจัดเอาดิถ้ามาบวกกับผมก็ได้อยู่ เอามาบวกกับผมได้อยู่ ผมจะได้ฟันต่อเนื่องหน่อยมาเด้มาเด้เหลือ 6,000 แล้ว 6,500 เอาละฮะไม่มีการหนีนะมูซาซอเวลาใกล้ตุยก็จะไม่หนีนะครับผม โอเค เอาละว่ะอ่านมาบวกเลยฮะโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยตุยลงไป เดี๋ยวเราไปดูฮะอย่ากัดซากอย่ากัดซากอย่ากัดซาก เดี๋ยวผมเก็บดาบก่อนเดี๋ยวผมเผลอไปฟันซากนะครับ ได้ไข่มุกดำมานะครับเอ้ยต้องทำไม flare gun ไม่ได้เอา เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง ผมอยากได้ไข่มุกดำไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้คืออยากได้ไข่มุกดำ เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห มันไม่มาใกล้ๆเราเลยมันไม่มาใกล้ๆเลยเราทำไงดี ทิ้งไปฮะ โอเคได้แล้วเก็บใส่นี่ฮะ flare gun ยังไม่ได้ไอ้สามอันนี้ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวผมขึ้นไปกัดดิต้องทำยังไงถึงจะได้ เอาตัวชนอย่างเดียวเลยเหรอ อ๋อโหยเราก็จะวนที่ได้อ่ะโอเคกัดฮะ โอ้ไม่ได้หรอทุกคนมัน drop ยากจังวันนี้เราหาไม่ได้อ๋อเราหาได้จากเนสซี่ตัวเดียวนะครับอ่ะโอเคถือว่า มันต้องหาจากไอ้พวกนี้แหละแต่ว่าบางทีก็ต้องเปิดเอากระเป๋าเปิดในซากเอาเนาะเพราะว่าอย่าทำลายซากนะครับก็อาจจะไม่ได้เนาะโอเคแล้วกันนะครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างไรนะครับท่านผู้ชมชอบหรือยังไงก็ตามนะครับผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมขอกด1ไลค์นะครับผมหรือก็กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่คลิปที่มีสาระจาก YSCP นะครับผมวันนี้ YSCP ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนหรืออะไรอย่างอื่นนะครับที่ท่านผู้ชมไม่โอเคหรือว่าท่านผู้ชมไม่พอใจ YSCP ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ YSCP ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปใหม่จะเป็นคลิปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยล่ะขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมครับผม See you again ครับบ๊ายบาย